การที่มีเด็กตายก็ย่อมต้องมีคนรับผิดชอบ ซึ่งนั่นก็คือผอ.สุพจน์เชื่อมณีทุกอย่างเป็นไปตามแผนของกระทรวง สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ เอฟ บี The Series กับเรื่อง The Gifted Season สอง อี พี ที่ เจ็ด หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้ง fanpage Facebook และ Instagram งั้นเรามาต่อกันที่ อี พี ที่ เจ็ด กันเลย การที่ธามจากไปแล้ว คนที่เสียใจที่สุดคงจะเป็นเกรซเพื่อนสนิทที่ได้เห็นเพื่อนจากไปต่อหน้าต่อตา และคนที่รับความลำบากใจมากที่สุดนั่นก็คือแปง เพราะว่าเขาธามจึงต้องตาย เขาแทบไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร แม้แต่โอมเพื่อนรักเขาก็ยังไม่อยากคุย และในการนี้ก็ต้องมีคนรับผิดชอบ ซึ่งทางกระทรวงก็ให้ผอ.สุพจน์รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว และทางกระทรวงถือโอกาสนี้ในการฮุบโรงเรียนนี้ไปบริหารด้วยตนเอง รวมถึงคลาสกิฟต์ด้วย ครูดาลินนำเจ้าหน้าที่มากมาย บุกเข้ามายังโรงเรียนเพื่อมาจับกุมตัวผอ.สุพจน์แต่คนฉลาดอย่างผอ.ไม่ยอมให้จับตัวได้ง่ายๆ เขาได้หายตัวไป รวมถึงผู้รับผิดชอบคลาสกิฟต์ด้วย ครูปอมก็หายไปด้วยเช่นกัน ถึงแม้จะตามตัวไม่ได้ โรงเรียนต้องมีผู้บริหาร ดังนั้นครูดาลินเลยถือโอกาสนี้สถาปนาตัวเอง โดยใช้กระทรวงแต่งตั้งตนเองเป็นผู้รักษาราชการแทน และเธอก็ไม่รอช้า เรียกนักเรียนห้องกิฟต์รุ่นที่ สิบห้า มาเพื่อสอบสวนว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับกรบ้าง ซึ่งทุกคนก็ต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่รู้ ถ้ารู้ก็ไม่ยอมให้กรทำแบบนั้นเป็นเด็ดขาด และก็มีอีกคนที่กล้าต่อปากต่อคำกับครูดาลิน นั่นก็คือแคร์ แคร์ก็ตอบเป็นอย่างนี้มันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ การที่ผอ.หายตัวไป ทุกอย่างมันก็เข้าแผนของคุณ คุณไม่ดีใจหน่อยหรอ ครูดาลิน และคนสุดท้ายที่มาสอบสวนนั่นก็คือเวฟ แน่นอน เวฟก็ต้องตอบว่าไม่รู้ และครูดาลินก็บอกให้เวฟออกไป และตามตัวแปงมาด้วย เวฟก็ตอบว่าผมไม่ว่างก่อนที่จะออกไป ครูดาลินรับภาระหนักทุกอย่างมีแต่ความเคร่งเครียด ตัดภาพมาที่แจ็คเขาได้มาหาแปง เนื่องจากเวฟฝากโจสิงหาเขามาถามแปงว่าทำไมไม่ไปรายงานตัวตามที่ผอ.คนใหม่เรียกตัว แปงก็ฝากถามกลับผ่านแจ็คและสิงหาโจไปบอกเวฟทำไมต้องไปเขายังไม่ว่าง เวฟก็ฝากโจลิงหาแจ็คบอกกับแปงว่าถ้าไม่ไปตามหมายเรียกแล้วก็ครูดาลินสามารถยัดเยียดข้อหาผู้สมรู้ร่วมคิดกับไอกรได้นะ แต่แปงก็ยังปฏิเสธเขามีเรื่องสำคัญต้องทำแจ็คกับโจลิงกันไปลิงกันมาช่วยกันสื่อสารจนพวกเขาเริ่มรำคาญเวฟกำลังจะฝากข้อความโจก็ตอบว่ากูไม่บอกพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยกูไม่ใช่โทรศัพท์นะเว้ยจนการสื่อสารของทั้งคู่นั้นยุติลงและที่แปงไม่ไปตามหมายเรียกนั้นก็เพราะว่าเขากำลังหาข้อมูลณชมรมถ่ายภาพที่ที่ก่อนชอบสิ่งสถิตอยู่จนได้เจอกับรูปภาพของกลุ่มเด็กสามคนซึ่งแปงรู้สึกว่ามันคุ้นเอามากๆแต่ก็จำไม่ได้ว่าเป็นใครตัดมาที่ครูดาลินเขาก็ได้รายงานกับรัฐมนตรีว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่มีเด็กคนไหนที่สมรู้ร่วมคิดกับกรก็บอกว่าเลิกตามข้อมูลนี้ได้แล้วคุณอย่าลืมคุณมีหน้าที่ทำอะไรก็ทำมันต่อไป และทีหน้าทีหลังอย่าทำตัวเป็นปฏิปักษ์กับผมอีกผมพูดยังไงก็ตามนั้นอย่าคิดว่าตัวเองเก่งคนในกระทรวงที่เก่งๆก็มีมากมายที่คุณทำงานนั้นได้ก็เป็นคำสั่งจากผมหากคราวหน้ายังมีอีกรับรองคนใหม่จะมาแทนที่คุณและท่านรัฐมนตรีก็ได้ทิ้งท้ายว่าพรุ่งนี้ผมจะไปเข้าร่วมประชุมในประเด็นการศึกษาที่สิงคโปร์ฝากดูแลด้วยและหวังว่าหลังจากผมกลับมาผมจะได้เห็นทุกอย่างดำเนินการเรียบร้อยแล้วครูดาลินก็ตอบว่ารับทราบดิฉันจะดำเนินการทุกอย่างให้เรียบร้อยและเธอก็ได้ขึ้นเป็นผอ.รักษาการและสัญญากับทุกคนว่าจะช่วยพัฒนาโรงเรียนนี้ถึงแม้ก่อนหน้านี้จะมีข้อผิดพลาดซึ่งเป็นฝีมือของผอ.สุพจน์แต่เขาก็ได้หายตัวไปแล้วทางกระทรวงจะเร่งตามตัวเขาให้เจอและนำมารับโทษให้ได้และครูดาลินไม่ใช่แค่รักษาการแทนผอ.เท่านั้นเขายังลงมาควบคุมดูแลห้องกิฟต์ด้วยตนเองเมื่อถึงคลาสกิฟต์ครูดาลินก็ได้เจอกับแปงในห้องเรียนครูดาลินก็ได้กล่าวถึงแม้โรงเรียนจะมีปัญหาแต่คลาสกิฟต์ต้องดำเนินการต่อไปครูเชื่อว่าไม่ทันที่ครูดาลินจะพูดต่อแปงก็ได้ถามว่าเด็กที่ป่วยจะทำยังไงครูดาลินก็ได้กล่าวสัญญาเธอจะหาวิธีรักษาให้ได้ตอนนี้ทางกระทรวงได้ส่งข้อมูลตัวยาทุกอย่างมาให้โรงเรียนแล้วและตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการรักษาครูสัญญาว่าทุกคนจะหายดีแน่นอนเชื้อไวรัสมาจากกระทรวงยาแก้ก็ต้องมาจากกระทรวงและคนที่ดูเหมือนจะอาการหนักมากที่สุดนั่นก็คือก่อนเขายังไม่ตายและสาเหตุที่เขายังไม่ตายนั้นก็เพราะว่าพลังพิเศษของเขาคือ Healing Factor ศักยภาพที่รักษาร่างกายตัวเองได้แต่การที่เขาใช้ศักยภาพอยู่เป็นประจำทำให้เชื้อไวรัสในสมองแพร่ลามอย่างรวดเร็วทางกระทรวงได้ทำการฉายรังสีเพื่อระงับการเติบโตของเชื้อไวรัสและอีกไม่นานก่อนก็จะหายดีแต่แปงก็สงสัยว่าทำไมก่อนหน้านี้ไม่ทำแบบนี้บ้างครูดาลินก็โบยว่านี่เป็นความผิดของผอ.สุพจน์ที่ไม่ยอมรักษาเด็กมัวแต่ทำเรื่องอย่างอื่นแต่เมื่อครูได้รับตำแหน่งแล้วครูเชื่อว่าครูจะทำมันให้ดีที่สุดและเด็กๆต้องหายดีในเร็ววันครูสัญญารับรองครูจะพัฒนาโรงเรียนนี้ให้ดีขึ้นแปงดูเหมือนว่าจะเห็นความดีของครูดาลินเลยเสนอตัวว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครูดาลินก็ตอบว่าถ้าจะมีคงจะเป็นเรื่องการพัฒนาคลาสกิฟต์ต่อซึ่งตอนนี้ครูพยายามรวบรวมข้อมูลคลาสกิฟต์ที่ผอ.สุพจน์ทิ้งเอาไว้แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้นั่นก็คือเทปเสียงปลุกศักยภาพถ้าเธอช่วยได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากแบงเองก็ยังลังเลว่าควรให้ไฟล์เสียงนั้นไหมแต่หลังจากที่ได้เห็นครูดาลินทำงานอย่างขมักเขม้นเปลี่ยนแปลงโรงเรียนในทางที่ดีขึ้นทั้งมีการวางแผนการสอนและให้ครูประจำรายวิชาไปปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเด็กห้องไหนก็ควรเรียนรู้อย่างเท่าเทียมกันไม่เว้นแม้แต่เด็กห้องแปรซึ่งแปงก็ได้เห็นสิ่งนั้นก็รู้สึกปลาบปลื้มและเหมือนจะเห็นชอบในวิธีการของครูดาลินเธอทำงานอย่างไม่หยุดพักเพื่อพัฒนาโรงเรียนในวันต่อมาแปงก็คิดว่าควรจะให้เทปเสียงนั้นกับครูดาลินเมื่อไปพบครูดาลินก็เห็นว่าเกรซถูกเรียกตัวมาพบเนื่องจากเธอยังไม่พบศักยภาพของตนเองเรียนเกือบจะจบเทอมแล้วแต่ก็ยังไม่เจออยู่ดี แต่เกรซเหมือนได้เห็นหน้าแปงเธอก็เดินหนีไม่สนใจพี่แปงเลยรีบเกินไปจนลืมกระเป๋าตังค์เมื่อแปงได้มอบไฟล์เสียงแล้วเธอก็ได้นำกระเป๋าตังค์ของเกรซไปคืนให้เธอเปิดโอกาสให้ทั้งคู่คุยกันหลังจากที่ธามตายเป็นครั้งแรกแปงรู้ดีว่าความรู้สึกที่ศักยภาพตื่นเช้ามันเป็นยังไงเลยปลอบใจเกรซว่าเธอไม่ต้องกังวลความรู้สึกนี้ไม่ต้องใช้ช้อนคนแค่ต้องเรียนรู้และก็ปรับตัวไปอยู่เรื่อยๆการที่เธอเครียดมันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเธอควรโฟกัสกับการพัฒนามันมากกว่าเกรซก็เริ่มทำหน้าเศร้าพัฒนาหรอพี่คิดว่าหนูทำได้หรอเพื่อนหนูตายทั้งคนและยังมีเพื่อนอีกหลายคนที่รอความตายอยู่พี่พูดอย่างนี้เหมือนครูดาลินเลยนะอย่าบอกว่าเดี๋ยวนี้พี่แปงคิดเหมือนพวกผู้ใหญ่แล้วแปงก็ตอบว่าเปล่าเลยแค่เห็นด้วยกับสิ่งที่ครูดาลินกำลังจะทำพัฒนาโรงเรียนรักษาเด็กที่กำลังป่วยเกรซก็เชิดใส่รักษาหรอแบบนี้หรอที่เรียกว่ารักษาไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นเลยดังนั้นเกรซเลยพาพี่แปงไปดูเด็กที่ป่วยเพื่อให้รู้ว่าการรักษาเป็นยังไงบ้างเมื่อเข้าไปที่ตึกรักษาก็เจอกับเติร์ดเติร์ดก็จะแซะแปงทันทีเกรซก็ขอให้ใจเย็นแค่จะพาพี่มาดูว่าความคืบหน้าในการรักษามันเป็นยังไงเติร์ดก็อาสาเป็นไกด์เพราะว่าเขาอยู่ที่นี่มานานและให้ดูเคสเด็กคนหนึ่งที่ตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับร่างที่ไร้วิญญาณถึงจะมีสติขยับเขยื้อนได้แต่สมองพิการไปแล้วไม่รับรู้ความรู้สึกไม่มีความทรงจำความรู้ความสามารถที่พัฒนามาทั้งหมดก็หายไปนี่หรอสิ่งที่ครูดาลินสัญญาว่าจะทำนั่นหรอที่บอกว่าจะหายนี่สิความจริงเตอได้กล่าวให้แปงรับทราบความจริงทุกอย่างเมื่อแปงได้รับรู้เช่นนั้นก็ไปหาครูดาลินเพื่อทวงสัญญาที่เธอได้กล่าวเอาไว้และสิ่งที่เธอทำมันไม่ตรงกับคำพูดที่เธอกล่าวครูดาลินก็ตอบว่าใช่ทีแรกครูก็คิดว่าวิธีนี้มันจะรักษาได้แต่ความจริงมันไม่แต่ถึงกระนั้นครูก็จะพยายามทุกวิธีทางเพื่อรักษาเด็กพวกนี้ให้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะไปพบกับท่านรัฐมนตรีเองแปงก็ขึ้นเสียงอีกครั้งพรุ่งนี้หรอและถ้าพรุ่งนี้ท่านรัฐมนตรีอยู่ต่างประเทศล่ะครูจะว่ายังไงขนาดเด็กม หก อย่างผมยังรู้และคนที่ทำงานด้วยกันกับท่านรัฐมนตรีทำไมจะไม่รู้ครูรู้ไหมครับตั้งแต่ครูเริ่มพูดโกหกความน่าเชื่อถือของครูก็เริ่มที่จะเลือนหายไปแล้วนะครับครูเริ่มรับปากส่งๆและเสแสร้งว่าจะทำสักทีผู้ผู้ใหญ่อย่างคุณหรือแม้แต่ทั้งผอ.ใครกันแน่ที่เลวร้ายกว่ากันถึงแม้ผอ.สุพจน์จะเป็นคนไม่ดีแต่เขาก็ไม่เคยพูดโกหกเขายังมีศักดิ์ศรีและยึดมั่นในคำพูดตัวเองไม่เหมือนกับคุณครูดาลินหลังจากที่แปงกลับไปครูดาลินก็ตกอยู่ในความเครียดเนื่องจากกังวลว่าแปงจะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่และเธอจะรับมือไม่ได้เลยเรียกเด็กกิฟต์ที่เธอไว้ใจที่สุดมาพบนั่นก็คือปุณและระบายทุกอย่างให้ปุณฟังปุณก็พูดครูจะคาดหวังอะไรกับคนอย่างมันนักหนาในเมื่อตอนนี้ครูมีคนอย่างผมอยู่แล้วและปุณก็ทำสิ่งที่ครูคาดหวังได้ปุณพัฒนาศักยภาพตัวเองไม่ใช่แค่สามารถเลียนแบบทักษะแต่เขาสามารถพัฒนาศักยภาพจนเกิดพลังที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาตัดภาพมาที่เติร์ดเขาได้อาสาช่วยเกรซในการติวหนังสือเนื่องจากมันใกล้วันสอบปลายภาคแล้วหลังจากที่ธามตายไป ก็มีแต่เติร์ดเท่านั้นที่คอยเคียงข้างเธอถึงแม้จะปากร้ายแต่ก็คอยให้กำลังใจเป็นอย่างดีตัดภาพมาที่ปุ่นเขาอธิบายวิธีการพัฒนาศักยภาพของเขาว่าก่อนหน้านี้ถ้าเขาจะก๊อปปี้อะไรเขาก็จะโฟกัสที่จุดนั้นแต่พักหลังมานี่ตอนที่เขาจะเรียนรู้อะไรเขาก็เจาะลึกเข้าไปมากกว่านั้นเรียนรู้ในตัวตนของอีกฝ่ายเข้าใจความรู้สึกอารมณ์และความคิดและตอนนี้เขาก็ได้กำเนิดพลังใหม่นั่นก็คือการก๊อปปี้ศักยภาพของคนอื่นจนเขาสามารถทำของหายได้เหมือนโอมมองเห็นอดีตได้เหมือนน้ำตาลและเกลี้ยกล่อมคนได้เหมือนกับแป้งครูดาลินกับอึ้งกับความสามารถที่ปุณเพิ่งได้รับตั้งแต่มีคลาสกิฟมาปุณถือว่าโดดเด่นมากที่สุดและเชื่อว่าปุณจะพัฒนาได้ต่อไปและก่อนปิดเทอมเขาจะสามารถก๊อปปี้ทุกคนได้ในชั้นเรียนปุณก็ตอบว่าทางทฤษฎีมันได้แต่ทางปฏิบัติมันคงยากหน่อยเพราะการก๊อปปี้ของเขาแต่ละครั้งจะมีผลเสียต่อตัวตนอารมณ์จิตใจของเขาและเขาก็กลัวว่าจะไม่สามารถควบคุมตนเองได้แต่ครูดาลินก็ยังพูดอวยว่าเธอนั้นสามารถไปได้ไกลกว่าวสุธรหรือปาวเรศอย่างวสุธรเขาก็เก่งแค่ด้านเดียวด้านไอทีของเขาปาวเรศก็เขาก็เป็นแค่ผู้ชายที่สามารถจุดประกายความคิดของคนอื่นได้แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นเธอคือคนที่เก่งที่สุดและมีความรับผิดชอบมากที่สุดและครูเชื่อว่าเธอเหมาะสมที่สุดไม่ว่าจะเป็นตัวแทนโรงเรียนหรือว่าคนที่จะปฏิวัติโรงเรียนครูจะพาเธอไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ครูจะทำได้ระหว่างนั้นโอมก็ได้ส่งข้อความทางแชทกลุ่มบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดน้ำตาลขอเรียกทุกคนรวมตัวเพื่อมาอวยพรให้กับน้ำตาลกันและทั้งหมดก็ได้มารวมตัวกันณห้องปฏิบัติการของพวกเขาโอมก็ดีใจมากที่พวกเรารวมตัวได้สักทีหลังจากที่มีความเห็นต่างกันก็แทบไม่ได้คุยกันเลยแบงก็ตอบว่าดีเขาก็จะมีเรื่องที่จะคุยเหมือนกันเวฟเลยสวนทันทีเรารวมตัวกันเพื่ออวยพรน้ำตาลเฉยๆป่ะวะปุ่นก็ถามว่ามึงยังไม่จบอีกหรอว่าแปงดูเหมือนว่าสงครามน้ำลายกำลังจะเริ่มต้นขึ้นโอมก็พยายามควบคุมเหตุการณ์นี้เพื่อน้ำตาลที่กำลังรออยู่แต่ปุ่นก็ปะทะฝีปากกับแปงไม่หยุดทุกคนในนี้คิดว่าใครสามารถรักษาน้องได้บ้างไม่มีเห็นไหมว่าไม่มีมึงจะเอาอะไรอีกแปงแปงก็พยายามกระตุ้นเพื่อนๆนี่พวกมึงคิดอะไรอยู่มึงคิดหรอว่าสิ่งที่ครูดารินทำมันจะดีจริงและก็หันไปหามนมนก็บอกพวกเราพยายามทุกวิถีทางแล้วสุดท้ายเรื่องแย่ๆมันก็เกิดขึ้นปุ่นก็ยังพูดต่อครูดารินก็เป็นคนธรรมดาเขาทำได้เท่านี้ก็ดีที่สุดแล้วแปงก็ตอบว่าใช่กูก็เด็กคนนึงนะปุ่นก็บอกเออมึงก็เด็กมึงก็ควรโตเป็นผู้ใหญ่ได้แล้วหรือมึงจะเป็นเด็กต่อไปที่ร้องงองแงขอความช่วยเหลือจากคนอื่นโอมก็ตาบะแตกเฮ้ยพวกมึงพอได้แล้วเป็นเหี้ยอะไรกันนักหนาวะที่กูนัดมาเนี่ยก็เพื่ออวยพรน้ำตาลแต่นี่อะไรกันน่ะมันพังพังไปหมดแล้วเพราะมึงเลยแปงที่เปิดประเด็นปุ่นก็ตอบว่าใช่เพราะไอ้แปงคนเดียวพออก็ไปแล้วมึงควรจะจบได้แล้วนะแปงและปุ่นก็ลุกหนีไป รวมถึงเพื่อนๆทุกคนด้วยเวฟก็ลุกเป็นคนสุดท้ายแปงก็พยายามจะไปคุยกับเวฟทิ้งให้โอมร้องไห้อยู่เพียงลำพังที่ได้เห็นสภาพของเพื่อนๆแตกแยกกันมากเป็นเช่นนี้และน้ำตาลก็โทรมาโอมก็รีบเช็ดน้ำตาเพื่ออวยพรวันเกิดให้กับน้ำตาลถึงแม้จะเป็นคนเดียวก็ตามตัดภาพมาที่แปงเขาได้มาคุยกับเวฟแต่เวฟยังโกรธเขาอยู่แปงเลยขอโทษที่วันนั้นไปหาไอ้กอนแต่ไม่บอกมึงก่อนเวฟก็สวนกลับมึงเพิ่งจะมาขอโทษทำไมไม่รอให้เรียนจบไปก่อนเลยวะแปงก็กล่าวกูจะขอโทษตั้งนานแล้วแต่มึงไม่ยอมคุยกับกูกูก็เลยพานโกรธมึงไปด้วยเนี่ยมึงกับกูจะทะเลาะกันในเรื่องไร้สาระทำไมวะเวฟก็เชิดหน้าไร้สาระเหรอเมื่อกี้มึงบอกว่าไร้สาระใช่ไหมแปงก็พยายามชักชวนเวฟให้ต่อต้านครูดารินอีกครั้งเวฟก็ขึ้นเสียงมึงเลิกคิดว่ากูเห็นด้วยกับมึงทุกเรื่องได้เปล่าวะบอกตรงๆนะเว้ยกูไม่สนแล้วว่ามึงทำเหี้ยอะไรที่ผ่านมากูก็อดคิดไม่ได้ว่ามึงเห็นกูเป็นเพื่อนจริงๆหรือเป็นแค่เครื่องมือเวลามีปัญหามึงก็มาหากูแต่เวลามึงโกรธกูมึงก็ทิ้งกูไปเลยเว้ยยิ่งตอนกูไม่เห็นด้วยกับมึงมึงก็ ignore ทำทุกอย่างลับหลังคนเดียวแปงก็ตอบว่าเปล่าเลยกูก็แค่ทำในสิ่งที่คิดว่าถูกต้องเวฟก็ตอบว่าใช่มึงสนใจแต่สิ่งที่มึงคิดว่าถูกต้องมึงไม่คิดเลยว่าความถูกต้องของมึงทำให้คนอื่นรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้กูโคตรเข้าใจความรู้สึกของไอ้แน็กมันเลยเว้ยที่ผ่านมามึงก็ทำกับเพื่อนทุกคนเหมือนที่ทำกับไอ้แน็กและกูก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมึงกับมันไม่สนิทกันอีกต่อไปแล้วแล้วกูก็จะไม่แปลกใจด้วยถ้าต่อจากนี้กูกับมึงจะไม่สนิทกันต่อไปและตอนนี้แปงก็ได้เข้าใจว่าช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในการต่อสู้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราเจอทางตันแต่เป็นช่วงเวลาที่เราไม่มีใครสู้อยู่เคียงข้างเหมือนกับว่าเรากำลังสู้อยู่คนเดียวไม่ต่างอะไรกับเกรซที่เธอได้แต่ค้นหาศักยภาพตนเองแต่ก็ไม่เจอเลยสักอย่างและเติร์ดก็ได้ส่งข้อความว่าปวดหัวยาพาราหมดช่วยออกไปซื้อให้หน่อยเธอเลยออกไปซื้อให้เติร์ดตัดภาพมาที่แปงเขาได้กลับมาคิดทบทวนว่านี่คือเวลาที่ต้องยอมแพ้หรือยังพอตอนนี้เหลือเพียงเขาคนเดียวแม้แต่เพื่อนสนิทแบบโอมยังลบภาพในมือถือทิ้งมนก็ต้องมีน้ำตาได้แต่ดูอาการของก่อนไม่รู้ว่าจะหายดีเมื่อไหร่แคร์เองก็เศร้าใจเพราะแฟนเปลี่ยนไปเพราะปุณนั้นมุ่งแต่ทะเยอทะยานใฝ่หาความสมบูรณ์แบบเพียงผู้เดียวยิ่งขึ้นสูงมากเท่าไหร่ตัวตนที่ดำมืดก็เริ่มออกมามากเท่านั้นแต่ถึงยังไงถึงแม้เราจะยอมแพ้หรือถอดใจแบบไหนคำตอบสุดท้ายเราก็ต้องเผชิญและแปงก็ได้รับข้อความปริศนาส่งมายังมือถือเมื่อเขาได้อ่านมันเขาก็รีบไปณที่หนึ่งมันเป็นตึกร้างเมื่อเขาเข้าไปในนั้นก็พบเจอกับห้องทดลองและชายสามคนที่เดินเข้ามานั่นก็คือผอ.สุพจน์ครูปอมและธามที่หายดีพอเขาได้รับการรักษาจากผอ.และตอบรับการรักษาเป็นอย่างดีแปงมีคำถามมากมายทำไมธามถึงมีชีวิตอยู่และ อี พี ที่เจ็ดก็ได้จบลงเช่นเคยนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย